สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม ตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลหนองไผ่นะครับ ใกล้ถึงงานนะครับห่างจากงานประมาณสี่สิบกว่าโล พอดีพาผู้จัดการมาหาหมอ ผู้จัดการเป็นไข้อีกแล้ว อากาศเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ขับรถ พาน้องมางานนะครับ ก็เลยพามาหาหมอ อะไรเอส
อยู่กับ เอ่อน้องสาว
ไม่สบายอีกแล้ว ให้หมอฉีดยาให้เลยเด้อค่ะ
ชื่อชื่อเจ้าไหม
คือบอกจะมานี่ประกันเนี่ย
เพียงแค่นี้ศาสนาเลย
ศาสนาศูนย์แปดห้า ถ้าบอกฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เจมส์บอลสิละลายพี่น้องเพชรบูรณ์พี่น้องนครสวรรค์มาให้กำลังใจหลายๆเด้อครับรีบโตนคนป่วย เสียมันจะป่วยเด้อสูกำลังใจให้กันนะครับหายไวๆเด้อเจอกันตอนเย็นครับ